เหตุใดราคาทองคำจึงพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์และดิ่งลงในช่วงนี้ ช่อง Ruay Mai Yak เชื่อว่า การเคลื่อนไหวของราคาสินทรัพย์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของโครงสร้างทางเศรษฐกิจ การเงิน และพฤติกรรมของผู้เล่นในระบบเดียวกัน ทองคำซึ่งถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย กลับแสดงพฤติกรรมที่ตรงข้ามกับความคาดหวังของคนจำนวนมาก คือ พุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุด และปรับตัวลงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน คำถามสำคัญไม่ใช่เพียงว่า ทองขึ้นเพราะอะไร และลงเพราะอะไร แต่คือทำไมการขึ้นและลงครั้งนี้จึงรุนแรงกว่าปกติ และเหตุใดนักลงทุนส่วนใหญ่จึงมักอยู่ผิดฝั่งของการเคลื่อนไหวเหล่านี้ การตอบคำถามนี้จำเป็นต้องมองลึกกว่าข่าวรายวัน และต้องวิเคราะห์ผ่านกรอบเชิงระบบ บทที่ 1 การพุ่งขึ้นของทองคำไม่ได้เกิดฉับพลัน แต่สะสมมานาน ราคาทองคำที่พุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เป็นผลลัพธ์ของแรงหนุนที่สะสมต่อเนื่องหลายปี ไม่ใช่การตอบสนองต่อเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ในช่วงก่อนหน้า ระบบเศรษฐกิจโลกเผชิญกับความไม่แน่นอนเชิงโครงสร้าง ทั้งจากหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ความเปราะบางของสถาบันการเงิน และความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายยาวนานของธนาคารกลางหลัก ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยแท้จริงอยู่ในระดับต่ำหรือเป็นลบเป็นเวลานาน สภาพแวดล้อมเช่นนี้ เอื้อให้ทองคำมีบทบาทเด่น ในฐานะสินทรัพย์รักษามูลค่า เมื่อเงินสดและตราสารหนี้ให้ผลตอบแทนที่แท้จริงต่ำ ความน่าสนใจของทองคำจึงเพิ่มขึ้นอย่างเป็นระบบ การพุ่งขึ้นของราคาทองคำยังสะท้อนการเปลี่ยนแปลงเชิงพฤติกรรมของนักลงทุน จากการมองทองคำเป็นเพียงสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง มาเป็นสินทรัพย์ที่คาดหวังผลตอบแทน การเปลี่ยนมุมมองนี้ทำให้เงินทุนไหลเข้าทองคำในปริมาณมากกว่าปกติ และดันราคาให้สูงเกินระดับสมดุลในบางช่วง เมื่อราคาสะท้อนความคาดหวังเชิงบวกมากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจัยถัดมาที่ต้องพิจารณาคือ บทบาทของนโยบายการเงินที่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของการขึ้นครั้งนี้ บทที่ 2 นโยบายการเงินกับการสร้างจุดสูงสุดของราคา การพุ่งขึ้นของราคาทองคำมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับทิศทางนโยบายการเงินของธนาคารกลางหลัก ในช่วงที่เงินเฟ้อเร่งตัว และธนาคารกลางยังไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยได้อย่างเต็มที่ ความเชื่อมั่นต่อเงินกระดาษลดลง ส่งผลให้ทองคำถูกมองว่าเป็นทางเลือกในการปกป้องอำนาจซื้อ ในระยะดังกล่าว ตลาดเริ่มคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยแท้จริงจะยังคงอยู่ในระดับต่ำเป็นเวลานาน ความคาดหวังนี้ถูกสะท้อนในราคาทองคำล่วงหน้าทำให้ราคาปรับตัวขึ้นแม้ก่อนที่ผลของเงินเฟ้อจะปรากฏเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตาม เมื่อธนาคารกลางเริ่มส่งสัญญาณชัดเจนถึงการควบคุมเงินเฟ้อ และพร้อมใช้นโยบายการเงินที่ตึงตัวมากขึ้น จุดสูงสุดของราคาทองคำก็มักเกิดขึ้นในช่วงที่ความคาดหวังของตลาดอยู่ในระดับสูงสุด แต่ยังไม่ทันปรับตัวเข้ากับความเป็นจริงของนโยบายใหม่ จากจุดนี้เอง ความเปลี่ยนแปลงของตัวแปรอีกหนึ่งตัวที่มีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อทองคำก็เริ่มเข้ามามีบทบาทเด่น บทที่ 3 ค่าเงินดอลลาร์และการกลับทิศของกระแสเงินทุน ราคาทองคำมีความสัมพันธ์แบบผกผันกับค่าเงินดอลลาร์มาโดยตลอด เมื่อดอลลาร์อ่อนค่า ทองคำมักปรับตัวขึ้น และเมื่อดอลลาร์แข็งค่า ทองคำมักเผชิญแรงกดดัน ในช่วงที่ราคาทองคำพุ่งสูง ค่าเงินดอลลาร์อยู่ในภาวะอ่อนค่าจากทั้งนโยบายการเงินและกระแสเงินทุน เมื่อธนาคารกลางเริ่มใช้นโยบายตึงตัว ค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าอีกครั้ง กระแสเงินทุนเริ่มไหลกลับเข้าสู่สินทรัพย์สกุลดอลลาร์ เช่น พันธบัตรรัฐบาล การเปลี่ยนทิศทางนี้ลดความจำเป็นในการถือทองคำในฐานะสินทรัพย์หลบภัย การแข็งค่าของดอลลาร์ยังทำให้ราคาทองคำในสกุลเงินอื่นแพงขึ้น ส่งผลให้ความต้องการทองคำในเชิงการลงทุนและการบริโภคลดลงพร้อมกันหลายภูมิภาค แรงกดดันด้านอุปสงค์นี้เร่งให้ราคาทองคำเริ่มปรับฐาน เมื่อแรงกดดันจากค่าเงินเข้ามาเสริมกับการเปลี่ยนนโยบายการเงิน การปรับลงของราคาทองคำจึงเริ่มชัดเจน และเปิดทางให้ปัจจัยเชิงพฤติกรรมเข้ามาเร่งความผันผวน บทที่ 4 จุดเปลี่ยนจากความคาดหวังสู่ความเป็นจริงของตลาด ช่วงที่ราคาทองคำทำจุดสูงสุด มักเป็นช่วงที่ความคาดหวังของตลาดสูงกว่าความเป็นจริงทางเศรษฐกิจ นักลงทุนจำนวนมากเข้าซื้อทองคำจากความกลัวว่าจะพลาดโอกาส โดยไม่ได้ประเมินความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายอย่างรอบคอบ เมื่อข้อมูลใหม่เริ่มสะท้อนว่าดอกเบี้ยแท้จริงมีแนวโน้มสูงขึ้น และสภาพคล่องในระบบเริ่มตึงตัว ความคาดหวังเดิมจึงถูกทบทวนอย่างรวดเร็ว ตลาดเริ่มปรับมุมมองจากทองจะขึ้นต่อ เป็นทองอาจไม่จำเป็นอีกต่อไปในระยะสั้น การปรับมุมมองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่เกิดขึ้นพร้อมกันในกลุ่มนักลงทุนจำนวนมาก ส่งผลให้แรงขายเกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกัน และทำให้ราคาดิ่งลงอย่างรวดเร็ว ปรากฏการณ์นี้สะท้อนธรรมชาติของตลาดการเงิน ที่ราคามักเคลื่อนไหวจากความคาดหวังไปสู่ความจริง และมักปรับเกินกว่าระดับสมดุลทั้งในขาขึ้นและขาลง จากจุดเปลี่ยนนี้ การทำความเข้าใจพฤติกรรมของผู้เล่นในตลาดจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง บทที่ 5 จิตวิทยามวลชนกับความผันผวนรุนแรง ความผันผวนของราคาทองคำในช่วงพุ่งขึ้นและดิ่งลง สะท้อนบทบาทของจิตวิทยามวลชนอย่างชัดเจน ในช่วงขาขึ้น นักลงทุนจำนวนมากตัดสินใจจากอารมณ์ความกลัวตกขบวน มากกว่าการประเมินปัจจัยพื้นฐาน เมื่อราคาทองคำเริ่มปรับลง นักลงทุนกลุ่มเดียวกัน กลับตอบสนองด้วยความกลัวการขาดทุน การขายจึงไม่ได้เกิดจากการประเมินมูลค่าใหม่ แต่เกิดจากแรงกดดันทางจิตใจ พฤติกรรมนี้ทำให้การปรับฐานรุนแรงกว่าที่ควรจะเป็น และทำให้ราคาดิ่งลงในระยะเวลาสั้น ทั้งที่ปัจจัยพื้นฐานอาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้ว ในขณะเดียวกัน ผู้เล่นรายใหญ่ที่มีกรอบการลงทุนระยะยาว มักไม่ได้ตอบสนองต่อความผันผวนระยะสั้นในลักษณะเดียวกัน ความแตกต่างนี้ทำให้ความเสี่ยงถูกถ่ายโอนจากกลุ่มหนึ่งไปสู่อีกกลุ่มหนึ่งอย่างเป็นระบบ ความผันผวนจึงไม่ใช่เรื่องของข่าว แต่เป็นผลของปฏิสัมพันธ์ระหว่างอารมณ์ ความคาดหวัง และโครงสร้างตลาด บทที่ 6 สิ่งที่การขึ้นและลงครั้งนี้กำลังบอกเรา การพุ่งขึ้นและดิ่งลงของราคาทองคำบ่งชี้ว่า ทองคำไม่ใช่สินทรัพย์ที่ปลอดภัยในทุกช่วงเวลา แต่เป็นสินทรัพย์ที่ตอบสนองต่อบริบททางเศรษฐกิจอย่างชัดเจน เหตุการณ์นี้ตอกย้ำความสำคัญของอัตราดอกเบี้ยแท้จริง ค่าเงิน และนโยบายการเงินมากกว่าการติดตามข่าวเชิงเหตุการณ์เพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ยังสะท้อนว่าราคาสินทรัพย์มักเคลื่อนไหวล่วงหน้าความจริง และปรับฐานเมื่อความคาดหวังสูงเกินไป การเข้าใจจุดนี้ช่วยให้นักลงทุนแยกแยะได้ว่า ช่วงใดคือช่วงสะสม และช่วงใดคือช่วงที่ความเสี่ยงเริ่มสูง สุดท้าย เหตุการณ์นี้เตือนให้เห็นว่า วินัยและกรอบการลงทุนมีความสำคัญมากกว่าความแม่นยำในการคาดการณ์ราคา
บทที่ 7 เข้าใจวงจรเพื่อไม่หลงทางในรอบถัดไป การขึ้นและลงของราคาทองคำครั้งนี้ เป็นเพียงหนึ่งรอบของวงจรที่เกิดขึ้นซ้ำในตลาดการเงิน ผู้ที่เข้าใจวงจรจะไม่ตื่นตระหนกกับความผันผวน แต่ใช้มันเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ การเตรียมพร้อมสำหรับรอบถัดไป ไม่ได้หมายถึงการรีบเข้าซื้อหรือขาย แต่หมายถึงการติดตามสัญญาณเชิงโครงสร้างอย่างต่อเนื่อง เมื่อทองคำถูกมองผ่านเลนส์ของระบบ ไม่ใช่อารมณ์ นักลงทุนจะเริ่มเห็นโอกาสในจุดที่คนส่วนใหญ่เห็นเพียงความเสี่ยง ราคาทองคำที่พุ่งขึ้นเป็นประวัติการณ์และดิ่งลงในช่วงเดียวกัน ไม่ได้สะท้อนความผิดพลาดของทองคำแต่สะท้อนกลไกของระบบการเงินโลก Ruay Mai Yak ไม่ได้เกิดจากการไล่ตามราคา แต่เกิดจากการเข้าใจวงจร และไม่ปล่อยให้อารมณ์ของตลาดกำหนดการตัดสินใจ นี่คือหัวใจของ Ruay Mai Yak เข้าใจระบบให้ลึก แล้วคุณจะไม่หลงทางทุกครั้งที่ตลาดผันผวน